สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาครับ รสชาติของน้ำปลาดีๆ และกะหล่ำปลีสดๆ เข้ากันได้ดีมากเลยครับ เริ่มกันเลยครับ กะหล่ำปลีขนาดกำลังดี1หัวครับ ตัดแบ่งออกเป็น4ส่วน ผ่าแกนในออก เสร็จแล้วแยกออกเป็นชิ้นๆครับ ล้างทำความสะอาดแช่น้ำไว้สักครู่ครับ เสร็จแล้วสะเด็ดน้ำพักรอไว้ เรามาทำน้ำปรุงรสกันครับ ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ และน้ำเปล่าอีก2ช้อนโต๊ะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ นำกะหล่ำปลีลงไปทอด ทอดไปจนเกือบสุกก็ตักขึ้นพักไว้ครับ ต้องสะเด็ดน้ำมันออกให้มากๆหน่อยครับ กระทะใบเดิมเทน้ำมันออกแล้วใส่กระเทียมสับลงไป2ช้อนโต๊ะ จนกระเทียมส่งกลิ่นหอมก็ใส่กะหล่ำปลีลงไปผัด ผัดไปสักพักก็ใส่น้ำปลาที่ปรุงรสไว้ครับ ผัดด้วยไฟแรงจนมีรอยไหม้นิดๆและส่งกลิ่นหอม ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากครับ ขอได้รับความขอบคุณจากสองเราสตอรี่ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ